สวัสดีค่ะ วันนี้ปอจะพามารู้จักกับปุ่ม Traction Control นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าตัวกันลื่นไถลนะคะ เดี๋ยววันนี้ปอจะพามาดูเลยว่าคือปุ่มไหน จะเป็นปุ่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ไว้ใช้สำหรับเวลาที่รถขับอยู่แล้วเหมือนกับว่ามีฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการกันลื่นแล้วก็กันล้อหมุนทั้งหมด 4 ล้อเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับปุ่มตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนที่เราขับรถอยู่เนี้ยค่ะ ปุ่มเนี้ยจะเหมือนกับว่าจะเปิดโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ในขณะที่เราสตาร์ทรถหรือขับรถอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นรถติดหล่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ปุ่มตัวนี้โดยการกดค้างไว้ประมาณ 3-5 วินะคะ แล้วก็ถ้ากดค้างไว้ 3-5 วิตัวนี้ มันจะมีฟังก์ชันขึ้นที่หน้าจอหน้าปัด ถ้าฟังก์ชันขึ้นที่หน้าจอหน้าปัดก็คือตัวเนี้ยก็เท่ากับว่าปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็สำหรับปุ่ม Traction Control หรือตัวกันลื่นที่ปอแจ้งไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ตามที่ปอแจ้งไปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ